สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันกับแอดมินนี่นะคะวันนี้แอดมินจะมาแชร์นะคะในส่วนของสูตรดับล่างทุกสูตรในคลิปเดียวกันนะคะในงวดที่แล้วนะคะสูตรดับล่างของเราก็เข้าทุกสูตรนะคะโดยเฉพาะ สูตรดับหลักหน่วยล่างนะคะรอบที่แล้วเนี่ยให้สามดับนะคะดังนั้นเนี่ยในเมื่องวดที่แล้วสามค่อนข้างจะเด่นแอดมินก็เลยย้ายสามมาไว้ที่หลักสิบนะคะ ในชุดตัวที่เด่นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะนี่ก็คือประโยชน์ของสูตรดับนะคะสูตรดับเนี่ยเป็นตัวเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มานะคะ คาดว่าน่าจะไม่มีคาดว่าน่าจะไม่ออกนะคะมีประโยชน์ แบบนี้นะคะเอาไว้ลดต้นทุนนะคะแต่ว่า แอดมินไม่ แนะนำให้ตัดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีสูตรไหนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างสูตรนี้นะคะทุกคนเห็นไหมสิบสองงวดติดนะคะหลุดหนึ่งล่าสุดเดินสิบสามงวดติดแล้วทำลายสถิตินะคะสูตรสถิติเก่าได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในหนึ่งปีก็ยังมีหลุดหนึ่งงวดนะคะ ซึ่งถ้าเราตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรา แล้วเกิดเขาหลุดในงวดที่เราตามเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ถูกรางวัลเลยก็ได้นะคะแต่ว่าประโยชน์ของเขาก็คือเอาไว้ลดต้นทุนเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแอดมินจะลงสูตรสำเร็จล่างนะคะให้ทุกคนนะคะ ใครที่ตามสูตรสำเร็จล่างอยู่เนี่ยนะคะยังไงก็รอดูพรุ่งนี้ได้เนาะทีนี้นะคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อให้กำลังใจแอดมินนี่ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยนะคะสำหรับสูตรแรกนะคะดับล่างทุกหลักนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินพาไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกสิงหามาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนบวกหน่วยบนแล้วบวกด้วยห้าคงที่จบค่ะ ดังนั้นจะได้เป็นเจ็ดบวกศูนย์นะคะหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยนะได้เจ็ดแล้วบวกห้าได้สิบสองนะคะดังนั้นเลขดับล่างทุกหลักคือเลขสองเลขรางวัลคือเจ็ดเก้าจะเห็นว่านะคะเลขดับและเลขรางวัลตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้ถือว่าสูตรเข้านะคะ สิบหกกุมภานะสิบหกกันยาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งกันยามาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนบวกหน่วยบนดังนั้นจะได้เป็นสี่บวกห้าได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่ดับล่างทุกหลักคือเลขสี่เลขรางวัลคือเก้าศูนย์นะคะตัวเลขไม่ตรงกันถือว่าสูตรเข้านะคะไปกันอีกสักงวดหนึ่งตุลานะคะเราจะนำเก้าบวกห้านะคะได้ สิบสี่นะคะบวกห้าได้สิบเก้าดับล่างทุกหลักคือเลขเก้าเลขรางวัลคือแปดสามนะคะ สิบหกตุลานะคะ ดับล่างทุกหลักได้เลขเจ็ดเลขรางวัลคือสามแปดนะคะหนึ่งพฤศจิกค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือเก้าห้านะคะสิบหกพฤศจิกค่ะดับล่างทุกหลักคือเลขสองเลขรางวัลคือห้าเจ็ดนะคะหนึ่งธันวาดับล่างทุกหลักคือเลขสามเลขรางวัลคือแปดสองนะคะสิบหกธันวาดับล่างทุกหลักคือเลขห้าเลขรางวัลคือแปดสามนะคะสามสิบธันวาดับล่างทุกหลักคือเลขสองเลขรางวัลคือสามหกค่ะสิบเจ็ดมกราดับล่างทุกหลักคือเลขสามเลขรางวัลคือหกเก้าและงวดที่แล้วดับล่างทุกหลักคือเลขห้าเลขรางวัลคือสองสามนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะ งวดที่แล้วนะคะเลขรางวัลคือสามศูนย์นะคะขอโทษทุกคนด้วยนะ แอดมินใส่เลขรางวัลตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราผิดนะคะสิบเจ็ดมกรานะคะดับล่างทุกหลักได้เลขสามเลขรางวัลคือเก้าสองเข้านะคะหนึ่งกุมภานะคะงวดที่แล้วดับล่างทุกหลักคือเลขห้าเลขรางวัลคือสามศูนย์นะคะแล้วก็งวดที่กำลังจะถึงนะคะวันที่สิบเจ็ดกุมภานะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะคะมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนนะคะบวกด้วยหน่วยบนแล้วบวกด้วยห้าคงที่ดังนั้นจะได้เป็นสามบวกแปดได้สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกนะคะดับล่างทุกหลักนะคะในงวดนี้คือเลขหกนะคะ ส่วนเลขรางวัลเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันทีนี้แอดมินจะพาไปวิเคราะห์นะคะเปอร์เซ็นต์ดับของเขานะคะมาดูในส่วนของเลขหกนะคะทุกคนจากสถิติเลขที่ออกวันพฤหัสย้อนหลังสิบสองปีนะคะสี่สิบห้างวดจะเห็นว่าเลขหกเนี่ยเป็นไงคะเข้าอยู่ในชุดตัวเด่นนะคะก็คือเข้าบ่อยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมาหลักสิบนะคะ ซึ่งนะคะหกของแอดมินนะคะ เด่นหลักสิบนะคะมาได้คือหก แปด หก สอง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่งและหก เจ็ดเน้นที่หก เก้ากับหก เจ็ดนะคะดังนั้นเนี่ยจากไทม์ไลน์สูตรของเขาที่ทำลายสถิตินะคะไปแล้วนะคะ แอดมินขอให้เปอร์เซ็นต์ดับนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่ง ให้ระวังหกหลักสิบนะคะให้ระวังที่หกหลักสิบแล้วก็นะคะ ให้ระวังที่หกหลักสิบนะคะหรือไม่นะคะเลขที่เด่นนะคะมีหก แปดนะคะหก สอง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่งและหก เจ็ดนะคะแต่เลขที่เน้นที่สุดคือหก เก้าแล้วก็หก เจ็ดนะคะเป็นเลขที่แอดมินให้ไว้ตั้งแต่ในชุดสถิตินะคะ นี่นะคะเน้นที่หกเก้าและหกเจ็ดให้ระวังนะคะรอบนี้เจ็ดก็ค่อนข้างเด่นนะคะเก้าก็เด่นหกก็เด่นเหมือนกันนะคะ แต่นะคะหกเนี่ยชนดับล่างทุกหลักนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ ลดต้นทุนได้แต่ทิ้งไม่ได้นะคะเพราะว่าไทม์ไลน์สูตรเนี่ยก็ทำลายสถิติเดิมแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ไปกันต่อนะคะที่สูตรที่สองนะคะกับสูตรดับหลักสิบล่างนะคะ รอบนี้นะคะประโยชน์ของเขาหนึ่งเลยไว้ลดต้นทุนนะคะสองเอาไว้ย้ายหลักนะคะดับหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งแอดมินจะมีสองสูตรนะคะซึ่งสถิติสูตรที่หนึ่งนะคะเข้ามายี่สิบแปดงวดนะคะหลุดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงงวดที่เก้าติดแล้วนะคะวิธีการคำนวณไม่ยากเลยเราจะนำหลักสิบล่างบวกสองคงที่จบเดี๋ยวแอดมินพาไปคำนวณในงวดวันที่สิบหกสิงหาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งสิงหานะคะมาคำนวณโดยการนำหลักสิบล่างบวกสองดังนั้นจะได้เป็นหกบวกสองได้แปดเลขดับหลักสิบล่างคือเลขแปดเลขรางวัลคือเลขสองทุกคน ตอนนี้นะคะโฟกัสที่หลักสิบเท่านั้นนะคะฟังแอดมินดีๆนะไม่ใช่ทุกหลักแล้วนะคะหลักสิบอย่างเดียวนะจะเห็นว่านะคะเลขดับและเลขรางวัลหลักสิบเนี่ยตัวเลขไม่ตรงกันถือว่าสูตรเข้านะหนึ่งกันยานะคะเราจะนำนะสองบวกสองได้สี่เลขดับหลักสิบคือเลขสี่เลขรางวัลคือเลขเจ็ดนะคะสิบหกกันยานะนำเจ็ดบวกสองได้เก้าเลขดับหลักสิบคือเลขเก้าเลขรางวัลคือเก้าเช่นกันแบบนี้นะคะตัวเลขตรงกันถือว่าสูตรหลุดนะคะ หนึ่งตุลานะคะดับล่างทุกหลักนะคะ คือเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะคะ ดับหลักสิบล่างนะคะขอโทษด้วยคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขแปดนะคะตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้ถือว่าสูตรเข้านะสิบหกตุลานะคะดับหลักสิบล่างคือเลขสามเลข ดับหลักสิบล่างคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือเลขสามนะคะหนึ่งพฤศจิกค่ะดับหลัก สิบล่างคือเลขห้าเลขรางวัลคือเลขเก้านะคะห้าเนี่ยมาอยู่หลักหน่วยเห็นไหมคะอย่างเงี้ยทั้งงวดนี้นะคะเหมือน เหมือนงวดที่แล้วอะทั้งงวดนี้เนี่ยห้าเด่นแต่ห้าติดดับหลักสิบเราก็สามารถที่จะย้ายห้ามาไว้ที่หลักหน่วยนะคะ ลดต้นทุนห้าหลักสิบลงอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือประโยชน์ของเขานะสิบหกพฤศจิกนะคะดับหลักสิบล่างคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขห้า หนึ่งธันวาดับหลักสิบล่างคือเลขเจ็ดเลขรางวัลคือเลขแปดนะคะสิบหกธันวาดับหลักสิบล่างคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือเลขแปด สามสิบธันวาดับหลักสิบล่างคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือเลขสามนะคะสิบเจ็ดมกราดับหลักสิบล่างคือเลขห้าเลขรางวัลคือเลขเก้าและงวดที่แล้วดับหลักสิบล่างคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขสามนะคะเข้าก็เข้ามาต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้างวดติดแล้ว งวดนี้นะคะสิบเจ็ดกุมภานะเราจะใช้ข้อมูลนะคะในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำ หลักสิบนะคะ ล่างบวกสองคงที่ดังนั้นจะได้เป็นสามบวกสองได้ห้านะคะเลขดับหลักสิบ ล่างคือเลขห้านะคะเลขรางวัลต้องมาลุ้นกันนะคะ เบื้องต้นนะคะดูนะถ้าห้าเนี่ยรอบนี้ห้ามานะคะแล้วก็ห้าจะไปอยู่หลักหน่วยดังนั้นรอบนี้ให้ระวังที่ห้าหลักหน่วยนะคะให้ระวังที่ห้าหลักหน่วยทำไมแอดมินพูดแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าห้าเนี่ยนะคะมาได้หลักสิบเนาะ ติดดับหลักสิบด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยระวังห้าหลักหน่วยแล้วกันเพราะว่าห้าก็ติดอยู่ในเลขเด่นนะคะ พอได้แบบนี้เอาไปใส่ในชุดสรุปเลยนะคะพี่ๆท่านใดได้รับหนังสือแล้วนะเปิดหนังสือขึ้นมาในหน้าที่สามนะคะ เอาไปใส่ในตารางของทุกคนได้เลยนะคะคนไหนไม่มีหนังสือนะคะก็หยิบนะคะกระดาษขึ้นมาจดเหมือนแอดมินก็ได้นะคะจะได้ไม่ง่วงไม่หลับกันนะคะ คนที่นะคะนอนดึกนะคะสามารถดูไปด้วยกันนะคะคนไหนนอนเร็วตื่นเช้าก็ค่อยดูตอนเช้าก็ได้นะคะมาอันนี้ได้ห้านะคะดับหลักสิบทีนี้เรามาวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ดับกันนะคะ เบื้องต้นนะคะห้าเนี่ยเด่นหลัก หลักสิบเนาะชนหลักสิบด้วยนะคะห้าจะเห็นว่าใน สี่สิบห้างวดนะคะเข้ามาแล้วหลักสิบหกครั้งหลักหน่วยสี่ครั้งติดในเลขเด่นดังนั้นน่ะเอาจริงๆแอดมินวิเคราะห์ว่าห้ามาได้ทั้งสิบหน่วยแต่ถ้าห้าชนหลักหน่วยแล้วชนหลักสิบแล้วนะคะดังนั้น ดังนั้นให้ระวังที่ห้าหลักหน่วยก็แล้วกันแอดมินให้แต่ว่าแอดมินให้เปอร์เซ็นต์ดับนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากไทม์ไลน์สูตรเนี่ยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเขาทำสถิติไว้ค่อนข้างดี นะคะยี่สิบแปดงวดหลุดแล้วล่าสุดกำลังเดินต่อเนื่องเก้างวดก็คือมีโอกาสที่เดินต่อเนื่องอีกนะคะดังนั้นแอดมินให้ดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าชอบห้าให้ระวังที่ห้าหลักหน่วยก็แล้วกันนะคะเป็น เอ็กซ์ ห้า นะคะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ในนี้ของแอดมินเนี่ยห้าหลักหน่วยไม่มีนะคะ โอเคโอเคนะคะทีนี้ไปดูต่อนะคะที่ดับหลักสิบล่างสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่หนึ่งไปแล้วนะ ดับหลักสิบล่างสูตรที่สองนะสถิติยี่สิบสามงวดนะคะเกือบหนึ่งปีนะแต่ว่าหลุดไปละล่าสุดกำลังเดินต่อเนื่องสิบสองงวดติดถือว่าผ่านมาแล้วครึ่งปีนะคะยังไม่หลุดเลยรอบนี้ขอให้เข้าต่อเนื่องนะคะวิธีการคำนวณเราจะนำหลักร้อยบนบวกสิบล่างแล้วบวกด้วยสองคงที่จบเลยเดี๋ยวแอดมินพาไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกสิงหามาคำนวณเนาะโดยการนำหลักร้อยบนบวกสิบล่างดังนั้นจะได้เป็นเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะคะเลขดับหลักสิบคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเจ็ดเก้าตัวเลขไม่ตรงกันถือว่าสูตรเข้านะคะทุกคนโฟกัสที่หลักสิบอย่างเดียวนะสิบหกกันยานะคะนำสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสามเลขดับหลักสิบคือเลขสามเลขรางวัลคือเลขเก้าค่ะหนึ่งตุลาค่ะนำเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบเลขดับหลักสิบคือเลขศูนย์เลขรางวัลคือเลขแปดค่ะ สิบหก ตุลาดับหลักสิบคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขสามนะคะหนึ่งพฤศจิกค่ะดับหลักสิบคือเลขแปดเลขรางวัลคือเลขเก้าค่ะสิบหกพฤศจิกค่ะดับหลักสิบคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขห้านะคะ หนึ่ง หนึ่งธันวานะคะดับหลักสิบคือเลขสี่เลขรางวัลคือเลขแปดตัวเลขยังไม่ตรงกันแบบนี้ถือว่าสูตรเข้านะคะ สิบหกธันวานะคะดับหลักสิบคือเลขสองนะคะเลขรางวัลคือเลขแปดนะคะ สามสิบธันวาดับหลักสิบคือเลขสองเลขรางวัลคือเลขสามนะคะ สิบเจ็ดมกรานะคะดับหลักสิบคือเลขห้าเลขรางวัลคือเลขเก้านะคะและงวดที่แล้วนะดับหลักสิบคือเลขสองเลขรางวัลคือเลขสามนะคะก็จะเห็นว่าตัวเลขไม่ตรงกันเลยนะคะ ตอนนี้เดินทางมาสิบสองงวดติดละนะคะดังนั้นมาลุ้นดีกว่าในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะโดยการคำนวณนะ ใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะคะมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนบวกด้วยสิบล่างแล้วบวกด้วยสองคงที่ดังนั้นจะได้เป็นสามบวกสามได้หกบวกสองได้แปดนะคะเลขดับหลักสิบล่างสูตรที่สองคือเลขแปดค่ะทุกคน นะคะทีนี้มาวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ดับนะคะเลขแปดกันนะคะ จะเห็นว่านะคะ เลขแปดเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเด่นมากๆในหลักหน่วยก็คือในสี่สิบห้างวดเข้าแปดถึงเก้างวดนะคะส่วนหลักสิบเข้าสี่ครั้งนะคะถือว่าสอดคล้องอยู่นะคะ แปดค่อนข้างจะเด่นหลักหน่วยนะคะแปดถ้ามาเนี่ยนะคะมีโอกาสมาหลักหน่วยได้มีสองแปดนะคะที่แอดมินเด่นนะ ศูนย์แปดนะคะห้าแปด หกแปด เก้าแปด สี่แปดและสองแปดนะคะแต่ว่าสองแปดเนี่ยจะเด่นที่สุดนะคะดังนั้นแอดมินให้เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะคะให้ระวังแปดที่หลักหน่วยเช่นกันนะคะแล้วก็เลขที่เป็นไปได้นะคะก็คือสองแปดนะคะ มาต่อกันที่สูตรสุดท้ายนะคะกับสูตรดับหลักหน่วยล่างของเรานะคะ ดับหลักหน่วยล่างของเราเนี่ยสถิติเข้ามาแล้วห้าสิบสามงวดนะคะถือว่าเดินยาวมากๆนะคะหลุดไปแล้วหนึ่งล่าสุดเนี่ยกำลังเดินต่อเนื่องเจ็ดงวดติดถ้าดูไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ โอกาสที่จะมาต่อก็ค่อนข้างสูงนะคะซึ่งวิธีการคำนวณนะคะเราจะนำหลักร้อยหน้าที่หนึ่งบวกสิบหน้าที่หนึ่ง สองครั้งดังนั้นนะคะจะได้เป็นนิดนึงนะคะสำหรับเลขรางวัลสามตัวหน้าที่หนึ่งให้ทุกคนนะคะนำข้อมูลมาจากการถ่ายทอดสดรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะอย่าไปเอาตัวเลขที่เขาสรุปไว้ให้แล้วมาคำนวณเพราะบางทีนะคะบางงวดเนี่ยอาจจะใช้กับสูตรของแอดมินไม่ได้มันจะสลับกันนะคะหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองเนาะ รอบนี้ทุกคนโฟกัสที่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะตัวเลขต้องไม่ตรงกับเลขดับเนาะ เดี๋ยวมินพาไปคำนวณนะคะในงวดวันที่สิบหกสิงหานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่หนึ่งสิงหามาคำนวณโดยการนำนะคะหลักร้อยหน้าที่หนึ่งบวกด้วยสิบหน้าที่หนึ่ง สองครั้งดังนั้นจะได้เป็นศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเลขดับหลักหน่วยคือเลขหนึ่งเลขรางวัลคือเลขสามนะคะหนึ่งกันยาค่ะนำสี่บวกสองบวกสองได้ สองบวกสองได้สี่บวกสี่ได้แปดนะคะเลขดับหลักหน่วยคือเลขแปดเลขรางวัลคือเลขเก้านะคะสิบหกกันยานำเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกสองได้สิบหกนะคะเลขดับหลักหน่วยคือเลขหกเลขรางวัลคือเลขศูนย์นะคะหนึ่งตุลาดับหลักหน่วยคือเลขหกเลขรางวัลคือเลขสามนะคะ สิบหกตุลานะคะดับหลักหน่วยคือเลขแปดเลขรางวัลคือเลขแปดเช่นกันรอบนี้หลุดหลุดก็คือหลุดเนาะ หนึ่งพฤศจิกนะคะดับหลักหน่วยคือเลขหกเลขรางวัลคือเลขห้าค่ะสูตรมีเข้ามีหลุดแต่ปกติสูตรถ้าเดินยาวแล้วหลุดงวดต่อไปมักจะมาดังนั้นแอดมินจะยังไม่ทิ้งนะคะสิบหกพฤศจิกนะคะดับหลักหน่วยล่างคือเลขสี่เลขรางวัลคือเลขเจ็ดนะคะหนึ่งธันวาดับหลักหน่วยล่างคือเลขสี่เลขรางวัลคือเลขสองนะคะสิบหกธันวาดับหลักหน่วยล่างคือเลขห้าเลขรางวัลคือเลขสามค่ะ สามสิบธันวาดับหลักหน่วยล่างคือเลขห้าเลขรางวัลคือเลขหกนะคะสิบเจ็ดมกราดับหลักหน่วยล่างคือเลขสามเลขรางวัลคือเลขสองและงวดที่แล้วนะคะนี่ มีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะหนึ่งกุมภานะคะดับหลักหน่วยล่างคือเลขสามเลขรางวัลคือสามศูนย์หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะคะแบบนี้งวดที่แล้วสามก็ค่อนข้างเด่นแอดมินก็เลยนะคะให้ในชุดสรุปหรือไม่ก็เป็นจตุรเทพนะคะ แอดมินก็จะให้สามที่หลักสิบหรือไม่ในใบสรุปนะคะในรอบที่แล้วเนื่องจากสูตรนี้นั่นเองนะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยนะคะ หน้าที่หนึ่งบวกด้วยสิบหน้าที่ที่หนึ่ง สองครั้งดังนั้นจะได้เป็นสี่บวกสี่ได้แปดนะคะบวกเก้าได้สิบเจ็ดนะคะดังนั้นเลขดับหลักหน่วยล่างคือเลขเจ็ดนะคะเลขรางวัลต้องมาลุ้นกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วใส่ในชุดสรุปเลยนะคะเลขเจ็ดนะคะเปอร์เซ็นต์ดับมาดูเจ็ดกันดีกว่านะสำหรับเลขเจ็ดแอดมินนะคะเด่นหลักหน่วย นะคะจะเห็นว่าในสี่สิบห้างวดนะคะเจ็ดเนี่ยค่อนข้างจะเข้าน้อยไม่ได้อยู่ในชุดตัวเด่นนะคะ ในหลักสิบเนี่ยเจ็ดเข้ามาแล้วสี่ครั้งหลักหน่วยสามครั้งนะคะจะเห็นว่าติดอยู่ในตัวที่น้อยล่ะนะคะแต่ของแอดมินเนี่ยเจ็ดค่อนข้างจะเด่นหลักหน่วย นะคะซึ่งนะคะ ซึ่งนะคะแบบนี้ยากเลยนะคะเพราะว่าเลขของแอดมินเนี่ยก็ ก็เด่นมาหลักหน่วยเลยอะนะคะมีทั้งศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็สอง เจ็ดนะคะ แต่นะคะแต่ว่าแอดมินให้ระวังคือเจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งแล้วก็เจ็ด หกนะคะถ้าเจ็ดมานะคะให้ระวังเจ็ดที่หลักสิบมากกว่าก็แล้วกันเพราะว่าไทม์ไลน์ของสูตรเนี่ยยังมีโอกาสเข้าได้นะคะ ดังนั้นนะคะแอดมินให้ให้เปอร์เซ็นต์ดับนะคะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะให้ระวังเจ็ดที่หลักสิบนะคะ อืมถ้าสูตรนี้เอาอยู่นะคะเหมือนงวดที่แล้วนะคะก็ให้ระวังเจ็ดที่หลักสิบนะคะ แอดมินให้ระวังเจ็ดที่เจ็ดเก้าเนาะเม็ดเดียวนะคะรองลงมาก็จะมีเจ็ดสามนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกนะคะ ถ้าใครชอบเจ็ดนะแต่ว่านะคะค่อนข้างเด่นนะงวดนี้เจ็ดนะคะก็มีนะคะศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ดนะคะเก้า เจ็ด สี่ เจ็ดแล้วก็สอง เจ็ดนะคะแต่ว่าเลขที่เน้นๆก็จะมีถ้าศูนย์มาก็ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ดนะคะสอง เจ็ดนะคะ เจ็ด เก้านะคะเจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขล่างของเรานะคะทุกคนก็ แคปไว้ดูได้นะคะแคปไว้ดูได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินไฮไลท์ให้หกให้เปอร์เซ็นต์ดับน้อยที่สุดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าชนกับเลขเด่นด้วยห้าดับหลักสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแปดดับหลักสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ามาก็คือมาหลักหน่วยนะคะ เจ็ดนะคะดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเกินครึ่งให้ระวังที่เจ็ดหลักสิบเช่นกันนะคะ เลขที่มีโอกาสมานะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรดับเนาะเป็นสูตรดับนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องวิเคราะห์เลขปักหลักด้วยนะคะแล้วก็เลขเด่นด้วยว่าเจ็ดมีโอกาสมาหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนวันที่ไว้หน่อยนะคะ โอเคนะคะแคปไปดูได้เลยนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อให้กำลังใจแอดมินนี่ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะมินนี่ขอให้ทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสามตัวถูกเลขสองตัวนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ